สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาบอกนะคะที่ที่อุ้มใช้อยู่เป็นประจำนะคะหลังจากที่ผิวตอนนั้นนะคะเป็นสิวอยู่เป็นสิวมาประมาณกับปีนะคะที่ตอนนั้นน่าจะบอกก่อนว่าก็คือไปร้านทาไปร้านซามผมก็คือไปสามผมที่ร้านตลอดเป็นประจําแล้วปกปกติไม่มีสิวเลยแล้วสิวมันก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็นทั้ง,งอักเสบปุดตันอะไรอย่างนี้ยค่ะ ล้วทีนี้ก็เลยเริ่มสังเกตตัวเองว่าทําไมถึงสิวขึ้นก็เลยดูว่าอ้าวเราไปร้านสระผมแล้วทีนี้พอลังเจนะก็เลยเลิกหยุดไปร้านสระผมแล้วก็ก็เลยรู้ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะแพ้ยาสระผมที่เขาสาให้เราหลังจากนั้นนะคะอุ้มก็เลยรักษาสิวด้วยใบไม้ตัวนี้นะคะก็ทามาประมาณ6กเดือนได้ค่ะแล้วทีนี้สิวมันก็จะเริ่มหายไปตอนนี้สิวหายไปหมดแล้วแล้วก็ หน้าก็ผิวดีขึ้นเยอะเลยนะคะอันนี้นะคะก็ใช้เป็นประจำค่ะทุกวันชวเช้าเยน็นทาไปเลยแบบนี้ทาไปเลยนะคะใช้ใบโอมาตัวนี้พาทั้งเชา้ทาทั้งเยน็น ตอนนี้นะคะก็ไม่มีสิวแล้วมีบ้าง,ตางแต่อไปแบบเพราะว่าหน้าร้อนอนน้องกดมันก็ขลึนง่ายอันนี้ก็ไม่มีสิว,วก็ใช้ไบโอไมล์ตัวนี้นะคะทาเป็นประจำเชาาเย็นทุกวัน